ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาครับ ทีม เจที ทรัค เก็บตัวฝึกซ้อมมาร่วม 1 เดือนเต็มนะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก 2024 ซึ่งถือว่าเป็นฤดูกาลแรกในการเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยครับ ความเคลื่อนไหวของทีม เจที ทรัค ทีมฟุตซอลในลีกสูงสุดของเมืองไทย หลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าอันดับที่ 3 ในการแข่งขันฟุตซอลดิวิชั่น 1 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตซอลไทยลีก 2024 ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของสโมสร ทำให้แฟนบอลฟุตซอลชาวโคราชได้มีโอกาสในการชมเกมการแข่งขันโต๊ะเล็กในระดับประเทศอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้จังหวัดนครราชสีมาได้มีทีมฟุตซอลอาชีพทั้งทีมนครราชสีมา V1 ฟุตซอลคลับที่เล่นในฟุตซอลไทยแลนด์ลีกและทีมนครราชสีมา Z3 ที่ลงเล่นในระดับดิวิชั่น 1 โดยทีม เจที ทรัค นะครับก็มีทางด้านนายปรมัตถ์ใยทรประธานสโมสรที่ลงทุนทำทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมด้วยการแต่งตั้งโค้ชอุ้มกีรติโตสสุด อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอดีตนักเตะของทีมซุปเปอร์แคทนครราชสีมา V1 ฤดูกาล 2016 เข้าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลนี้ และก็ได้แต่งตั้งโค้ชหมานสมานพันหมวดเป็นที่ปรึกษาทีม ซึ่งทีม เจที ทรัค ก็ได้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมที่โรงยิมภายในมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลมาเป็นเวลา 1 เดือนเต็มแล้วนะครับนอกจากนี้ทีมก็ได้มีการดึงผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในระดับไทยลีกอย่างทศวรรษโพทองที่ผ่านประสบการณ์ในการค้าแข่งกับทีมต่างๆมาอย่างมากมายให้กลับมารับใช้ทีมบ้านเกิดอีกครั้งครับ